สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa 634 Tarot นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นการอ่าน random นะมาดูกันว่าตัวเขาคนคนนี้นะคะวันนี้ตอนนี้รู้สึกยังไงนะคนคุยน้อยคนห่างไกลคนแยกทางคนหันหลังกันไปนะคะมาดูพลังงานของคุณก่อนว่าเป็นยังไงได้บ้างนะคะขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณหน่อยค่ะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณค่ะใครที่อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามานะคะ ใครที่อยากดูดวงรายเดือนเข้าไปดูในช่องแม่หมอ Wish Fulfillment นะโพสไปแล้วใต้ description ข้างล่างขอดูพลังงานของเขาหน่อยค่ะ มันไม่ตรงเนาะทุกคนเนาะ กล้องก็เอียงตามสายตาของแม่หมอนะคะ พลังงานคุณดีนะเป็นสุขเป็นอิสระ โฟกัส ในสิ่งที่ตัวเองต้องการหรือสิ่งที่มีคุณค่าบวกลบคูณหารอะไรประมาณเนี้ย ตัวเขาเหรอ คิดถึงนะคิดถึงคนเก่าๆคิดถึงคนที่น่ารักคิดถึงคนที่เขารู้สึกว่าเป็นเพื่อนอะ แต่เขาก็พยายามนิ่งนะคะตัวคุณเป็นใครได้บ้างคุณเป็นธาตุไฟธนูธาตุลมมิถุนตุลกุม เนาะตัวเขาเป็นใครได้บ้างธาตุน้ำนะคะธาตุดินนะหรืออาจจะเป็นธาตุอื่นๆก็ได้นะคะอ่ะมาดูกันว่าสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขานี่เป็นยังไงกันบ้างในตอนนี้ค่ะ เช็คสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างทำไม ตัวคุณเนี่ยไปลันลามีความสุขแล้วในขณะที่เขายังคิดถึงคุณอยู่เลยนะ คิดถึงเพื่อนคนนี้จังเป็นเพราะว่าเขาคิดกับคุณแค่เพื่อนหรือเปล่าเลยทำให้คุณต้องตัดสินใจที่จะหันหลังแล้วก็ไปเป็นโสดดีกว่านะคะ ตัวคนคนนี้นะคะสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเหมือนมีการตัดจบกันจริงๆนั่นแหละเนาะคนใดคนหนึ่งเนี่ย moving on ไปแล้วนะคะไม่คุณก็เขาแหละ move on ไปข้างหน้ากับชีวิตนะคะไปมองหาอะไรใหม่ๆไปคุยกับคนใหม่ไปเป็นอิสระ ไปใช้ชีวิตใหม่ๆไปโลดแล่น ไปจีบคนใหม่อย่างงี้ก็ได้หรือว่าไปคิดเรื่องของการทำมาหากินนะคะ step ถัดไปในชีวิต plan อนาคตเอาไว้แล้วแบบที่ไม่ได้มีอีกคนนึงในขณะที่อีกคนนึงก็คิดถึงคนนึงในลักษณะที่แบบเป็นเพื่อนเก่าคนเก่าในชีวิตความผูกพันมีความมุ้งมิ้งความเป็นเด็กนะคะนิสัยเด็กอะไรอย่างเงี้ย แต่ภายนอกที่แสดงออกมาตัวเขาเองอะนิ่งมากไม่ทำอะไรนะคะไม่คิดที่จะทำอะไรด้วย แต่นั่งคิดถึงในใจ <laughs> นั่งคิดถึงในใจ คนคนนั้นที่เขาคิดถึงเนี่ยมีความมุ้งเป็นอะไรที่มุ้งมิ้งในใจเขาเป็นอะไรที่โอ้ตัวเล็กตัวน้อยน่ารักอยากจับอยากหยิกอยากหยอกนะคะเป็นอะไรที่เป็น เป็นความมุ้งมิ้งในใจนั่นแหละ สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยก็ตัดกันไปจริงๆเนาะ มีการถือมาถึงแล้วก็จากไปนะคะ คุณกับเขาเป็นคนเก่าที่วนกลับเข้ามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วสุดท้ายก็ตัดกันอีกรอบหนึ่งหรือเปล่านะ เพราะมันเป็นอะไรที่แบบมาถึงแล้วก็กำลังจะไปจากนะคะ Coffee Cup นะ อยากจะมีการพูดคุยหรือว่าได้พูดได้คุยกันแล้วนั่นแหละ อย่างที่บอกคือบางคนเนี่ยเป็นคนเก่าของกันและกัน ได้วนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาเจอกันแล้วก็มาจาก หรือรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มาพบเจอเพื่อลาจากหรือเปล่า การได้เจอกันเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ meeting talking ได้พูดได้คุยนะคะ เป็นโมเมนต์ที่ดี รู้สึกดี อยากจะ building ความสัมพันธ์ อยากจะพัฒนา อยากจะสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆดีๆ หรือนะตอนนี้อยากคิดว่าอยากจะมาเจอกัน อยากพัฒนาความสัมพันธ์เป็นเพื่อนอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะคะ เพราะต่างคนก็ต่างเป็นพื้นที่ความสุขให้แก่กันและกัน การได้เจอกันได้พูดได้คุยกัน หรือคุณเจอกันในเมืองที่แบบมันเป็นเมืองแบบพาราไดซ์เป็นเมืองสวรรค์นะ บางคนอยู่ในพื้นที่ที่แบบเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ แล้วมันเป็นอารมณ์ที่แบบชวนให้ได้คิดถึงอีกคนหนึ่งประมาณนั้นหรือเปล่านะ การได้พูดได้เจอได้คุยกันมันก็จะได้อยู่ใน นึกถึงสถานที่ที่แบบใกล้น้ำมีเรือจอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นท่าเรือ เป็นเมืองท่าเรือ เป็นเมืองที่แบบ เขาเรียกอะไร เป็นเมืองติดทะเลติดภูเขาอะไรประมาณนี้แล้วมันดูแบบชวนให้ได้คิดถึงนะคะ ก็ประมาณนั้น คราวนี้เรามาดูกันว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันเนี่ย ตัวเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะคะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้ว ตัวเขาเนี่ยคิดและรู้สึกกับคุณยังไงบ้าง หรือหันหลังให้กันไปหรือคุยกันน้อยนะ บางคนไม่ได้บล็อกหรอก หันหลังไปเฉยๆนี่แหละนะคะ เขารู้สึกยังไง เขารู้สึกเป็นกังวลนะ ไม่แน่ใจว่าจะตัดหรือจะรอนะคะ เพราะว่าตัวคุณก็ดูแล้วก็มีความสุขดีกับชีวิตนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยหลายๆครั้งเขาก็คิดที่อยากจะ ทลายกำแพงใจของตัวเอง อยากจะคุย อยากจะนัดเจอ อยากจะเปิดใจ แต่คิดไปคิดมาอีกทีนึงก็รู้สึกว่าตัวคุณน่าจะปฏิเสธ เพราะดูพลังงานคุณแล้วคุณอยู่ได้ด้วยแบบตัวเองโดยที่แบบไม่มีเขาหรือไม่มีใครก็ได้ เขารู้สึกว่าตอนนี้ตัวคุณน่าจะมีการแบบ ไปเปิดออปชั่นพูดคุยกับคนใหม่ๆ เขารู้สึกว่าเขามีคู่แข่ง เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นที่หนึ่งในใจ เขาค่อนข้างเซ็งนะพอเขานึกอย่างนี้แล้วนะคะ หรือเขารู้สึกว่าตัวคุณอะปฏิเสธความรู้สึกที่เขามีให้ เขาอยากจะบอกว่าเขามีความรู้สึกให้ยังไม่รู้อีกหรอ แต่คุณก็บอกว่าเอ้าก็ไม่พูดแล้วจะรู้ได้ยังไง มีการแบบ ต่อสู้กันในเรื่องของความคิดนะคะ ในเรื่องของความคิดความรู้สึก คนนึงก็ปากแข็งคนนึงก็ชอบที่จะให้ confirm ตลอดเวลาว่าคิดยังไงรู้สึกยังไงอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ แต่อีกคนนึงก็ไม่ยอมพูดสักทีเนาะ ปากก็บอกว่าเป็นเพื่อน แต่การกระทำนี่มันมากกว่าเพื่อนอยู่เสมอ คุณเลยต้องการความชัดเจนหรือเปล่านะคะ มันดูไม่ชัดเจนไง ไม่ชัดเจนก็จบแค่นี้แหละ หรือว่างั้นก็เอาไว้แค่นี้แหละ เดี๋ยวค่อยเจอกัน ประมาณนั้นนะ ไปเจอคนใหม่ก่อนนะ อะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ ดูความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ย เป็นยังไง ขอไพ่อัปเดตหน่อย สถานการณ์และความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นยังไง เป็นความสัมพันธ์ที่มาเพื่อเจอ <laughs> มาเพื่อจาก มาเพื่อ move ไปข้างหน้า มาเพื่อที่จะนำพาอีกคนหนึ่งนะคะ มา healing เยียวยา คือความสัมพันธ์นี้จริงๆมันก็ healing มีความหวังกันได้นะ ทั้งคู่ก็รักกันนั่นแหละ เป็นความสัมพันธ์ที่มีความรัก ความรู้สึกที่ลึกซึ้ง แต่ไม่เคยพูด ไม่เคยแสดงออกนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ก็ต้องการความสำเร็จ เป็นความสัมพันธ์ที่ให้ความสนใจซึ่งกันและกัน แต่ก็ไม่เคยแสดงออก มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ย หลายๆครั้งก็จบลงไปนะคะ เป็นหลายๆครั้งที่มันพักผ่อน หาความถูกต้อง หาความยุติธรรม หาข้อยุติ คือไม่แสดงออก คิดว่าต่างคนต่างก็ไม่แสดงออกเนาะ ไอสิ่งที่ไม่แสดงออกมันเลยเป็นภาระใจที่แบบไม่เคยเคลียร์ใจกันสักที หรือพยายามเคลียร์ใจแล้วหลายครั้ง แต่ก็ไม่เคยได้ความชัดเจนอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ ก็เลยเลือกที่จะอยู่เฉยๆนิ่งๆกันไป ดูแล้วเนี่ยความสัมพันธ์นี้เนี่ยรักกันแต่ก็ไม่พูดไม่บอกไม่กล่าวนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เก็บไว้ในใจลึกๆนะ ไปข้างหน้านะ ต่างคนต่างใช้ชีวิตไปประมาณนั้นนะคะ ตัวเขามีแผนยังไงในเรื่องของความสัมพันธ์ในอนาคต หรือเขาเคยวางแผนในเรื่องของอนาคตเกี่ยวกับตัวคุณบ้างไหมคะ เขามีแผนยังไงเกี่ยวกับอนาคตในความสัมพันธ์กับคุณ เขาก็อยากจะให้มันชัดเจนนะ อยากบอกสักทีแหละว่ารู้สึกยังไงนะคะ แต่เวลาทุกครั้งที่จะบอกเขาก็รู้สึกไม่แน่ใจ รู้สึกว่า โดนทิ้งขว้าง หรือว่ารู้สึกว่าตัวเอง จะโดนทิ้งอ่ะ มันเป็นเรื่องของความกังวลใจ ความเชื่อที่มันไม่เท่ากัน การแสดงออกที่ไม่ชัดเจนทำให้เกิด ความสับสนนะคะ พูดคุยกันมากมาย แต่ว่าไม่เคยคุยกันตรงประเด็น คุยกันไปคุยกันมาก็ทะเลาะกัน ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาก็จบ ไม่คุยแหละ แล้วก็กลับมาง้อกันใหม่ ทั้งที่จริงๆอยากแสดงความรู้สึก อยากมีความรู้สึกที่แบบว่าพูดคุยกันในลักษณะที่มันโรแมนติกมากขึ้นน่ะ จริงๆก็รักกันไง แต่ว่าพอจะแสดงออกอย่างนั้นก็ไม่มั่นใจว่าอีกคนนึงจะรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่านะคะ มันมีแต่เรื่องของความคิดเนาะคิดแต่ไม่ค่อย take action ไม่ค่อยทำแล้วก็คุยเยอะ พอคุยเยอะก็เข้าใจไปอีกอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ย ความสัมพันธ์นี้ใช้เหตุใช้ผล ใช้ logic ใช้ อย่างอื่นเข้ามาตัดสินแทนนะคะ เช่น ครอบครัวจะรู้สึกยังไงคิดยังไง เรื่องของการเงินเรื่องของระยะทาง เรื่องของการให้โอกาส ถ้าเลือกสิ่งหนึ่งก็กลัวว่าจะสูญเสียสิ่งหนึ่งก็เสียดายเสียใจ แต่พอไม่มีกันและกันไปแล้วก็เสียดายโอกาสนั้น เป็นเรื่องของการคิดวนไปเวียนมาอย่างที่บอกคือ มาถึงแล้วก็จากไปเหมือนเรือจ้างเรือแจวอะที่มาถึงแล้วก็ต้องออกจากท่ามาถึงแล้วแหละ แล้วก็ออกจากท่าไปอย่างนั้นนะคะ วนเวียนไป ก็ไม่มีจุดสิ้นสุดสักที มันเป็นความสัมพันธ์อยู่แค่นี้อะระหว่างคุณกับเขาอะค่ะดูคราวนี้มาดูกันนะคะว่า แล้วจริง ๆ แล้วแนวโน้มในความสัมพันธ์นี้เนี่ยจะไปจบอยู่ที่ไหน หรือว่ามันจะไปลงเอยหรือว่าหาข้อสรุปอะไรได้ไหม ความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นไปได้ทั้งสองรูปแบบ เพราะว่าคนทั้งคู่จริง ๆ แล้วก็รักกัน คนทั้งคู่จริงๆแล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเองนั่นแหละ แต่ว่าด้วยความผูกพันอะไรบางอย่างไหม คนทั้งคู่ก็เลยต้องมาเผชิญอะไรร่วมกัน มาทำให้รู้จักว่าความสัมพันธ์ที่มากกว่าหนึ่งอะ คือหมายถึงว่ามากกว่าหนึ่งนี่คือ มีกันและกันน่ะ มันดีกว่าการอยู่คนเดียว แต่การอยู่คนเดียวมันก็ดีนะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ มันมีลักษณะของ Nine of Cups Six of the Lover แล้วก็ Eight of Swords แล้วก็มาเป็นความรักอีก มันเป็นความรักที่ทำให้คิดมากคิดเยอะคิดกังวล แต่พอไม่มีก็ไปอยู่คนเดียว พออยู่คนเดียวก็แฮปปี้ดี แต่ก็รู้สึกขาด อะไรอย่างเงี้ย มันยังมีความต้องการ มันมีความงงๆนะคะ ทั้งคู่นั่นแหละว่าจะเอายังไงจะอยู่กับตัวเอง หรือว่าจะมีคนรักดี มันมีอะไรให้ต้องเลือกต้องทำต้องพัฒนาประมาณนั้นนะคะ ไพ่พลังงานมันไม่ได้ขึ้นว่าไปไหนอะไรยังไงเลย การที่คุณกับเขาไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันเนี่ย มันก็ยังเป็นเรื่องของความคิดที่วนลูปกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็ไป กลับมาเหมือนเดิมแล้วก็ไป ก็เลยมองว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยยังไงก็ตัดกันไม่ขาด ยังไงก็ไปกันไม่พ้น แต่ถามว่าพัฒนาไปไหนไหมก็ไม่เห็นนะคะ เพราะว่ามันก็คือจุดอิ่มตัวแล้ว แต่เพียงแต่ว่าไม่เคยตกลงกันว่าจะเอายังไงในความสัมพันธ์ไม่มีการ take action แต่เรื่องของความรู้สึกมันอิ่มตัวในลักษณะที่ว่าก็คงไม่ไปไหนหรอก แต่ก็คงไม่พัฒนาไปไหนหรอก ประมาณนี้มันก็อยู่แค่นี้ พอท้ายที่สุดแล้วคุณกับเขาก็ยังรักกันเหมือนเดิม รักกันแต่จะเลือกกันไหม ก็แล้วแต่อีโก้ ประมาณนั้นเลยนะคะอ่ะคราวนี้มาดูกันว่า ไพ่ Oracle Cupid เนี่ยอยากบอกอะไรนะคะไพ่ Oracle Cupid อยากบอกอะไรคะในความสัมพันธ์นี้ กับคนทั้งคู่เนี่ยคนไม่คุยไม่พูดกันเนี่ยเห็นไหมเรื่องสิ่งที่มันเป็นประเด็นสำคัญเลยคือเรื่อง ที่เขาเนี่ยคิดอยู่ในหัวต้องเอา logic เข้ามาช่วยคือเรื่องของความแตกต่างนะคะไม่ว่าจะเป็นการแตกต่างทางด้านเชื้อชาติศาสนาสังคมเนาะการเติบโตมาที่ไม่เหมือนกันอะคนคนนี้ค่อนข้างคิดเยอะหรือเป็นคุณหรือเปล่าที่คิดเยอะแต่ดูแล้วคุณชิลคุณสบายคุณอะไรก็ได้คุณ adapt ง่ายนะคะคุณเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายเป็น Queen of Wands คุณเปลี่ยนแปลงได้เสมอคือคุณเป็นคนที่ flexible แต่ตัวเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นเพราะเป็นคนนิ่งๆแล้วก็ รักษาภาพลักษณ์ภาพพจน์ของตัวเองมันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้เขายึกยึกยือยือว่าจะเอายังไงชัดเจนดีไหมหรือว่าถ้าชัดเจนไปแล้วคนอื่นจะคิดยังไงรู้สึกยังไงเพราะดูโดยรวมแล้วพื้นฐานความสัมพันธ์นี้น่าจะเกิดจากความแตกต่างพอเกิดความแตกต่างก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีไงพอยิ่งแตกต่างก็ยิ่งอยากทำความรู้จักนะคะแต่พอจะทำความรู้จักก็กลัวว่าคนอื่นจะตัดสินว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยความสัมพันธ์นี้เกิดแรงดึงดูด ก็เพราะว่ามันเกิดความแตกต่าง อะไรที่เหมือนกันมันรู้อยู่แล้วไงมันไม่ได้อยากรู้อยากเห็นอะไรนะคะต่อให้คนสองคนรักกันอะไรที่เหมือนกันมากๆมันก็จะอยู่ได้แค่สักพักหนึ่งนอกหลังจากนั้นก็ไม่ได้อยากรู้อะไรแล้วมันก็จะเป็นความนิ่งๆเฉยๆแต่อะไรที่มันต่างกันเนี่ยโดยเฉพาะคุณกับเขาเนี่ยดูแล้วต่างกันมาก เรื่องของความเชื่อความคิดนะคะเรื่องของศาสนาอะไรเงี้ย อันนี้แหละทำให้เกิดการโต้เถียงหรือการดีเบตนะคะแล้วก็ ทำให้อยากรู้อยากเห็นนะก็แต่มองว่าตัวเขาอยากรู้อยากเห็นคิดแล้วก็คิดว่าตัวคุณกับตัวเขาเนี่ย คือพื้นฐานก็รักกันมีจิตวิญญาณที่มันเชื่อมโยงกันได้แต่ว่าความเชื่อ ในทางโลกน่ะมันอาจจะไม่เหมือนกันเพราะเติบโตมาไม่เหมือนกัน มันเลยยิ่งทำให้เขาดึงดูดนะคะคุณดึงดูดเขาเข้ามาเขาดึงดูดคุณเข้าไป แล้วก็ต้องทำความรู้จักกันไม่ว่าการทำความรู้จักนั้นมันจะดูยุ่งยากหรือว่าดูแบบ ดูไม่เข้ากันน่ะแต่ก็ยังอยากรู้จักกันอยู่ดีนะคะแล้วก็เรื่องที่ทำให้เกิด การ judgment หรือว่าการตัดสินในความสัมพันธ์เนี่ยคือเรื่องของการเงินฐานะด้วยนะก็อย่างที่บอกคนคนนี้เนี่ยเป็นควีนถือเหรียญเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาอยู่ร่วมกันกับเขาเขาจะศึกษาทั้งหมดนะคะไม่ใช่แค่ความรู้สึกผูกพันทางใจแต่ว่าเขาจะดูแวดล้อมด้วยว่าคนคนนี้มีการงานที่ดีไหมครอบครัวดีไหม ไม่ดูตัวเองเลยเนาะตัวเองอะดีไหม <laughs> แต่สิ่งที่เขาแสดงออกคือเขาเป็น Queen of Pentacles ไงแต่ตัวคุณอะเป็น Queen of Wands Queen of Wands คือไปยังไงก็ได้เข้าป่าเข้าดงก็ได้แต่งตัวสวยๆเฉิดฉายก็ได้คือคุณไม่หมายคุณเป็นคนที่อยู่กับธรรมชาติได้แต่ตัวเขาดูแล้วต้องอยู่กับ material เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเช็คเป็นพิเศษว่าศาสนาแตกต่างไหมอะไรมีความเชื่อแตกต่างไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องฐานะทางการเงินล่ะคุณทำเงินได้เท่าไหร่เขาทำเงินได้เท่าไหร่ ก็อาจจะ โยงใยไปในเรื่องนี้ หรือว่าตัวเขาเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการเงินก็ได้ เลยยังไม่พร้อมที่จะศึกษาดูใจกับใคร หรือยังไม่พร้อมที่จะดูแลคุณ เช่นว่าตัวคุณไปอยู่บ้านเขาแล้วคุณก็ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเขาจะต้องแต่งงานกับคุณจริงๆ เขาจะต้องจ่ายอะไรบ้างเกี่ยวกับการทำวีซ่าการทำเอกสารนะคะ เนี่ยเขาคิดทุกอย่างเลย มันไม่ใช่แค่ว่าเรารักกันเราไปอยู่ด้วยกันจบไม่ใช่ แต่คนคนนี้คิด step อีก3 step ไปข้างหน้าแล้ว ทั้งที่ก็ยังไม่ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรกับคุณ ไม่ได้ถามคุณเลยว่าคุณจะอยู่กับเขาไหม แต่ว่าตัวเขาคิดไปถึงนู่นแล้วนะคะ มันเลยทำให้เขาเกิดอาการแบบลังเลว่าเขาจะไปต่อคุณไหม หรือเขาจะอยู่กับตัวเขาคนเดียวง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย แต่การที่ไม่มีคุณก็ดึงดูดนะคะ เคว้งคว้างเหมือนกัน คิดถึงเหมือนกัน โหยหาเหมือนกัน แต่เขาก็พยายามแบบดึงตัวเองเอาไว้อะให้นิ่งที่สุดนะ ก็ประมาณนี้แหละนะคะ ความรู้สึกนึกคิดของเขาณวันนี้ที่เขามาฝากมาบอกคุณ แล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นตามหน้าไพ่ ใช่ไม่ใช่ยังไงก็พิจารณาเอาเองนะคะ อย่างที่บอกไพ่ที่ดูคือเป็นการดูดวงโดยรวม อาจจะไม่ใช่ของคุณก็ได้ อยากให้แน่ใจอยากให้ confirm ก็ดูดวงส่วนตัวนะคะ add ไลน์กันเข้ามาหรือดูกับแม่หมอที่คุณไว้ใจนะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว ขอบคุณมาก บ๊ายบายค่ะ